ว้าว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 พบกับ Zerzis นะและเราอยู่ในเกม Creature of Sonaria นะครับ นั่น และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าอิมอร์นนะครับผม ซึ่งเจ้าอิมอร์นเนี่ยเป็นสัตว์บกนะครับ กินพืชแล้วก็กินสัตว์ในตัวเดียวกันนะฮะ ตัวนี้ความสามารถของน้องก็มีแต่วิ่งอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งภารกิจของเราในคลิปนี้ก็คือเอาชีวิตรอดกับเจ้าอิมอร์นนะครับ ให้อยู่รอดให้ถึง สิบ วันนั่นเองนะครับ แล้วก็โจมตีผู้เล่นให้ครบ สิบ ตัวนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะ โอ้ เราเจอตัวอะไร เริ่มก่อนแล้วกัน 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 เรียบร้อย แตกหนึ่ง เอาเรื่องจัดนะครับ อิมอร์นของเรา เอามันหายตัวไอ้ตัวนั้นมันหายตัว ต้องวิ่งก่อน เรานี่นะ ไปหาเรื่องเขาซะและนะฮะ เราเก็บไปได้หนึ่งคิวนะครับ ในคืนที่หนึ่งนะ ซึ่งคืนนี้เนี่ยผมจะหาที่งีบแถวๆนี้แหละ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะ คืนนี้ต้องขอพักผ่อนแล้วล่ะ เอาล่ะ เช้าแล้วล่ะ เช้าของวันที่สองนี้ ข้างหน้าเรามีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะ ระหว่างไฮกอสกับเจ้าตัวอะไรไม่รู้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมขอมุสโคนก่อนแล้วกัน เอา บั๊กเหรอเนี่ย แล้วเราก็โตด้วยนะครับเนี่ย นอนไปคืนเดียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน ร่างสองนะฮะ ซึ่งเลือดมีประมาณพันห้านะ อุ้ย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  ข้างหน้าตัวอะไรวะนั่น อุ้ย ติดหนืดติดหนืด แตกนะครับ ไอตัวนี้ โอเค เลือดผมหยุดไหลแล้ว แล้วก็ หยิบซากขึ้นมานะฮะ เอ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  อย่าอย่า นั่นแน่ไอ้หนุ่ม มันคือตัวอะไรวะน่ะ ไม่รู้ซะด้วยนะครับ เราไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันเป็นตัวอะไร เดี๋ยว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  รู้สึกว่าจะเจอตัวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห แบตหมด เฮ้ย อะไรวะนี่ มาจิกเราเฉย มาดิมาดิ มาดิ ไอ้หนุ่มนั่นไอ้หนุ่มนั่น เราทำท่านี้นะ ทำอะไรวะตัวนั้น แล้วก็เจอฝนกรดซะด้วย บันเทิงแล้วงานนี้ ตัวนั้นเป็นมุดโคลนนะฮะมุดโคลน มุดโคลนก็ โอ้โห วิ่งไล่ตามไม่ทันนะฮะ วิ่งไวจัด ผมหลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน ใกล้แม่น้ำ โอ้ โตขึ้นอีกแล้วนะครับตอนนี้โตท่ามกลางฝนกรดนะฮะ เพิ่งผ่านมาได้สองวันนะครับ ตัวนี้คือโตเต็มวัยเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องหาที่นอนก่อนละ ต้องย้ายที่นะเพื่อน มีตัวอะไรหรือเปล่านะครับ โอซิไดเซนนะครับอยู่ตรงนั้น อุ้ยข้างล่างมี kendyll นะครับ เฮ้ย kendyll มันเป็นฝูงเลย แตกหมด <laughs> เพื่อนๆคิดว่าจะมีตัวอะไรมาแก้แค้นไหม แตก แตก เฮ้ย อย่าเกิด เยี่ยมมาอีกแล้ว เชื่อมันมาอีกแล้ว กระดูกหักกระดูกหักกระดูกหัก กระดูกหักกระดูกหัก โอ้เอาเรื่องจัด ผมว่าพวกนี้เดี๋ยวมันไปกดตัวใหญ่มาแน่นอนเลยผมว่า คืนนี้คงจะไม่ได้นอนนะฮะ <laughs> นู่น ข้างหน้านั้นมาเต็มเลย <laughs> มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว เย็ดเด้อไป ว่ายน้ำหนีเขา <laughs> อะไรอะไรอะไรพ่อหนุ่ม แตก อือหือ กระดูกหักด้วยนะครับตอนนี้ ผมต้องย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้เลยฮะ ผมว่าพวกนั้นน่าจะพร้อมไฟผมแน่เลยวะ <laughs> บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าผมน่าจะไม่ถึงสิบวันนะเนี่ย หรือถ้าถึงเนี่ยผมอาจจะ นั่นนั่นนั่นมันกดตัวมาแล้ว มันเอาตัวใหญ่มา ฉลาวฉลาว กระดูกผมหักด้วยนะครับตอนนี้ผมต้องหาที่หลบภัยก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ซึ่งชีวิตจริงเพื่อนๆก็ คงคิดเหมือนผมนะครับว่าผมควรที่จะไม่รอดตั้งนานแล้วนะ ฝนตกนะครับตอนนี้ ฝนตกนี่ช่วยอำพรางสายตาของพวกนั้นไว้ได้นะฮะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> นั่นนั่นบินหาผมแล้วมันบินหาผมแล้วคืนนี้ขอนอนนี่ก่อนแล้วกัน ผมคิดว่า น่าจะปลอดภัยนะ ค่ำคืนนี้ เช้าของวันใหม่แล้วนะเพื่อนๆวันที่สามนะครับ ซึ่งซึ่งผมเนี่ย ก็ยังรอดชีวิตอยู่นะฮะ นี่ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราเฮ้ยฝั่งนู้นมีตัวไหมไม่น่าจะมีแล้วนะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่านะครับนู่นนะ เขาบินหาเราอยู่ฝั่งนู้นนู่นนะฮะ <laughs> ซึ่ง บอกเลยว่าเนื้อหอมมากๆตอนนี้และไม่เกินอีกสี่สิบห้านาทีนี่เขาก็จะโตเต็มวัยนะ และคิดว่าน่าจะมาแก้แค้นเราด้วยนะครับ โน่นนะบินหารกันใหญ่เลยนะโน่นนะโอ้โห มากันสี่ตัวนะเมื่อกี้อ่ะ แล้วผมก็ห้าวไง ไปซัดเขาซะล่วงเห็นเราแล้วผมว่าเขาเห็นเราละ นู่นนะ เอาละ เขาส่งสัญญาณแล้วล่ะ เขาส่งสัญญาณแล้วตัวนี้มันมาหาเราละ <laughs> เขาส่งสัญญาณแล้วล่ะ นู่นน่ะโอ้โห ตัวเป้งมาเลยนะ ชิบไก่แล้ว ชิบไก่แล้วชิบไก่แล้ว นี่นี่ตัวนี้มันบอกเพื่อนนะ มันบอกเพื่อนมัน ใช่แล้ว เราจะรอดไหมวะเนี่ยเพิ่งวันที่สามเองข้างหน้ามีแอ่งน้ำนะฮะแต่ค้างคาวตัวนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นสายเขาหรือเปล่านะ โอ้โหมาเต็มเลย เดี๋ยวถ้าพวกนั้นมานี่ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าใช่ นั่นไงนั่นไง kendyll นี่ เอเค เดี๋ยวผมทำท่ากินน้ำหมดแล้วกัน แตกแตก แตก ซ่า ซ่าเหรอน้อง เออ ซ่า ผมคิดว่า kendyll มันอยู่ใต้น้ำนี่แหละเพื่อน เนี่ย เป็นแหล่งของ kendyll นะฮะขออนุญาตดมกลิ่นก่อนนะ อยู่ไหนวะ ไม่มี แล้วอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย kendyll ตัวใหญ่ อุ้ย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  พาเพื่อนมันมาแล้วพาเพื่อนมันมา ไปก่อนละ เข้ามากันเยอะเข้ามากันเยอะโอ้โหแถวนี้เถื่อนจริงฮะ <laughs> ไม่แน่จริงนี้อยู่ไม่ได้นะครับแถวนี้นี่มีแต่เสียงขู่นะฮะ อุ้ย ข้างใต้ข้างใต้ อ๋อข้างใต้นี่ก็มี kendyll นะ เฮ้ยเข้ามาเป็นแก๊งเลยนะอุ้ยอุ้ยเชี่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 ย เชี่ย เชี่ย โอ้ไม่น่ารอด โอ้โห แตกว่ะ ไม่ได้นะครับจังหวะนี้
Zerzis say it's funky, Zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. Loading up that battle, oh, the graphics so tight, ooh yeah, ooh yeah. Zerzis in the corner, game on, all night. Mission after mission, we be reaching new height. What's the score? Zerzis, tell us what's right. Zerzis say it's funky, Zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. eight bit or three D, man, don't matter to me. Ooh yeah, Zerzis got the lowdown on every R P G. Co-op to the showdown, gamers all agree. Zerzis, you're the master, you're the bee's knees.